พวกเรามาจากกลุ่ม
ชาวบ้านหมู่แปด
ครับ
สวัสดีครับ ผมนายณชากรจันทดีเลขที่สามครับ ห้องหกทับสามครับ
สวัสดีครับ ผมนายกรวิช หล้ากวนวันครับ ชั้นม หกทับสามเลขที่ห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายวาคิมหลาหารครับมหกทับสามเลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายสันติราชนันทขันธ์ครับมหกทับสามครับเลขที่สี่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายประพลทีวงพิมพ์ ชั้นม หกทับสามเลขที่สิบครับ
วันนี้พวกเราจะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆ เรื่องห้าแอปพลิเคชันของกลุ่มเรานะครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อซันหกทับห้าค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ค่ะ
มีอยู่ห้าแอป มีแอป Facebook ไอ จี TikTok Twitch แล้วก็ Threads ห้าแอปนี้ชอบแอปไหนมากที่สุดครับ
ชอบ ไอ จี กับ TikTok ค่ะ
เพราะเหตุผลด้วยครับ
ไอ จี คือมันเป็นที่นิยมที่สุดในตอนนี้นะคะ นอกจากมี ไอ จี แล้วก็จะมี TikTok เพราะว่า TikTok นี้มันเป็นเกี่ยวกับการซื้อขายหรือการขายออนไลน์ค่ะ
ครับ นอกจากห้าแอปนี้มีแอปไหนอีกไหมครับ
YouTube ค่ะ เพราะว่า YouTube อ่ะมันเป็นเอ่อสามารถฟังฟังเพลงได้หรือว่าดูหนังก็ได้ค่ะ เพื่อผ่อนคลายเราค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้นครับ
มี Facebook TikTok ไอ จี Twitter แล้วก็ Threads ครับ ในห้าแอปนี้ชอบแอปไหนมากที่สุดครับ ยกมาสองแอปครับ
Facebook กับ ไอ จี ครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าเป็นที่นิยมที่สุดในโลกครับ
นอกจากห้าแอปนี้มีแอปไหนบ้างครับ
YouTube ก็ได้ครับ
ขอเหตุผลครับ
เพราะว่ามีสื่อโซเชียลเยอะแยะครับไปศึกษาครับ
ครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ใบหมอนค่ะ
มอไหนครับ
มหกทับห้าค่ะ
ในห้าในห้าแอปนี้ชอบแอปไหนมากที่สุดครับ ยกอย่างตัวอย่างทวิต ไอ จี เฟซ เทรดแล้วก็ TikTok ครับ
TikTok ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะ TikTok มีคลิปที่หลากหลายและสนุกค่ะ
แอปไหนครับ
ไอ จี ค่ะ
เพราะเหตุอะไรครับ
เพราะ ไอ จี มีการแบบว่าเรื่องราวในชีวิตเยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากแอปห้าแอปนี้มีแอปไหนที่ชอบที่สุดครับ
อ่า Netflix ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะไว้ดูหนังค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแป้งค่ะ
ห้องไหนครับ
ห้องห้า
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ อ่า มี Facebook TikTok ไอ จี Twitter แล้วก็ Threads ครับห้าแอปนี้ชอบแอปไหนมากที่สุดครับ
ชอบ TikTok ค่ะ
เหตุผลครับ
เพราะว่ามีคลิปสนุกสนุกให้ดูค่ะ
ก็แอปที่สองครับ
แอปที่สองเป็น Instagram ค่ะ
เหตุผลครับ
เพราะว่าใช้ติดต่อเพื่อนง่ายค่ะ และเป็นที่นิยมค่ะ
และนอกจากห้าแอปนี้มีแอปไหนอีกครับ
Netflix ค่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่ามีหนังให้ดูเยอะค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ไม่ทราบไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ได้ครับพี่ ชื่อพิมพ์ครับ
ครับผม แล้วก็ แล้วก็ทางเราจะมีห้าห้าแอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
ให้พี่เลือกมาสองแอปนะครับ แอปที่ชอบที่สุดครับ แล้วก็พร้อมบอกเหตุผลนะครับ
ครับผม
มี ทวิต ไอ จี เฟซ Threads แล้วก็ TikTok ครับ
เอาเอาทวิตครับกับ กับ TikTok ครับ
ครับผม เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าทวิต มันใช้ดูข่าวสารได้ครับ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็ TikTok เอาไว้ดูคลิปสนุกสนุกครับ
ครับผม แล้วก็นอกจากสองแอปนี้มีแอปไหนอีกไหมครับที่พี่ชอบ นอกเหนือจากห้าแอปนี้ครับ
ชอบ ชอบแอป Spotify ครับ
ครับผม เพื่อ เพราะว่าอะไรครับ
อ๋อเพราะว่า เอาไว้ใช้ฟังเพลงครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับ
สรุปนะครับ แอปที่คนชอบเยอะที่สุดจะเป็น Instagram นะครับ เพราะว่ามีการใช้งานได้หลากหลาย สามารถโพสต์ขายของ ลงคลิปสั้น แล้วก็ลงสตอรี่ในชีวิตประจำวันได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย